ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับครัวแม่เจี๊ยบ Cooking by แม่เจี๊ยบกันนะคะวันนี้นะคะเห็นไหมคะว่าเราได้อะไรมาเอ่ยเป็นขนุนอ่อนนะคะต้มสุกแล้วขนุนอ่อนต้มสุกแล้วนะคะวันนี้เราจะทำผัดขนุนค่ะผัดขนุนใส่พริกแกงนะคะ นี่อันนี้เป็นพริกแกงนะคะ มีขายตามตลาดนะคะคุณผู้ชมอันนี้ค่ะอันนี้เป็นหมู อันนี้คือเอาเนื้อหมูหั่นชิ้นแล้วนะคะแล้วก็ไป ต้มให้มันสุกนะคะเพราะว่ากลัวว่าถ้าผัดพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวหมูมันจะไม่สุกค่ะก็เลยต้องเอาไป ทำให้มันสุกก่อนนะคะ มีขนุนนะคะคุณผู้ชมมีขนุนนะผัดขนุนนะคะแล้วก็มีหมูหั่นชิ้นต้มสุกแล้วนะคะมีพริกแกงนะคะพริกแกงนะคะส่วนผสมของเราในวันนี้นะคะพริกแกง กะปิค่ะ น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็มีแคบหมูนี่แคบหมูเหลือเราจะมาใส่ด้วยนะคะมันจะมีความอร่อยมากๆเลยนะคะโอเคค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ๋ออีกอันหนึ่งที่จะต้องใส่ก็คือหอมหัวแดงนะคะเพิ่มความอร่อย ในเครื่องพริกแกงของเรานะ เรามาเตรียมกันเลยนะคะ ขั้นแรกเลย พริกแกงนะคะวันนี้เราจะใส่ประมาณ กะเอาประมาณ1ช้อน ชิมนิดนึงว่ามันรสชาติเป็นยังไง ความเผ็ด ไม่ใส่เยอะ มีความเผ็ด มีความเผ็ดค่ะ ใส่ช้อนเดียวดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะ เผ็ดค่ะ ใส่พริกแกงแล้วนะคะแล้วก็ใส่กะปินิดนึงนะคะใส่กะปินะ นะคะใส่แค่นี้นะคะพอค่ะ เพราะว่าในพริกแกงที่เราเตรียมมานะคะ มันจะ มีความเผ็ดแล้วก็มี พริกหอมกระเทียมที่เขาโขลกมาให้เราเนาะแต่ว่ามันจะยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะเราก็จะมาเติมพวก เนี่ยค่ะเติมกะปิเพิ่มนะคะเติมหอมแดงนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเอาหอมแดงมาหั่นก่อน ปอกเปลือกก่อนนะคะ เมื่อกี้ ลืมเตรียมค่ะ หอมแดงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปล้างน้ำนะ ซื้อหอมแดงมานะคะ แต่ว่ามันหัวเล็กเนาะ แม่ค้าเขาบอกว่า เป็นหอมแดงเพิ่งออกใหม่ เพิ่งเก็บมาใหม่ มันก็เลยหัวเล็ก เขาบอกมาอย่างนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง <laughs> อ๋อ ลืมบอกบาย แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดหั่นซอย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เตรียมไว้ให้แล้ว เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นมะกรูดหั่นซอยแล้ว ล้างน้ำเรียบร้อย เราขอล้างหอมแดงก่อน เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชม ใส่น้ำตาล เราจะ ปรุงรสก่อน ใส่น้ำตาล ปรุงรสพอประมาณก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่อย ตอนผัดอะค่ะ เราค่อยชิมเพิ่มว่า ถ้ามันขาดรสเค็ม ค่อยเพิ่มน้ำปลานะคะ เราอย่าเพิ่งใส่เค็มเยอะ อย่าเพิ่งใส่หวานเยอะนะคะ เราค่อยไปปรุงรสตอนที่เราผัดสุกแล้วอีกรอบนึงนะคะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยไปก่อน อันนี้นะคะ อันนี้ก็โขลกเลย เมื่อกี้แอบชิมพริกแกงไปนะคะ เครื่องพริกแกงที่ซื้อมาจากร้านใหม่เนาะ เราไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นพริกแกงที่เขาโขลกสำเร็จรูปมาขายมาแล้ว แต่ว่ามันจะมีความเผ็ด นิดนึง ก็เลยไม่กล้าใส่เยอะ ใส่ไปแค่ช้อนเดียวก่อนนะคะ กะให้มันปริมาณพอดี โขลกพริกแกงเพิ่มใช่ไหมคะ ขนุน จะมีความจืดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใส่น้ำปลาเยอะนิดกว่าปกตินะคะ ขนุนที่เขาต้มสุกมาแล้ว เขาจะหั่นแล้วเขาก็จะปอกเปลือกมาให้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็บ้านนี้ไม่ชอบกินแกนมันค่ะ <laughs> เราก็จะเอาแกนกลางออก เนาะ แล้วเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นขนุนก่อนเนาะ ช่วยก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เราถึงจะเอาไปโขลกรวมกันนะคะ ใส่หมูที่เราต้มแล้วนะคะ เพราะว่า กินแต่ผัดขนุนเปล่าๆ ก็จะไม่มีโปรตีนใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มโปรตีน จากเนื้อสัตว์ด้วย มีหมู มีแคบหมูใส่นะคะ ก็จะมีความอร่อยมากขึ้นนะคะ รสชาติของผัดขนุนนะคะ บางบ้านก็จะเรียกว่าตำขนุนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่เนาะ อันนี้เราจะผัดใส่เครื่องแกงนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะคะ มันก็จะเผ็ดพริกแกง แล้วก็มีความตัดหวานนิดนึง ให้มันออกแบบเผ็ดๆหวาน แล้วก็มีความหวานนิดนึงนะคะ อร่อยนะคะ ลองไปทำตามกันเนาะ ขนุนก็ แล้วแต่เราว่าเราจะหามาจากที่ไหนนะคะ ส่วนมากมันก็จะมีต้มขายตามตลาดนะคะ เริ่มเยอะละ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน แล้วก็โขลกนะคะ ใบมะกรูดเราค่อยใส่คลุกเคล้าทีหลังนะคะ โขลก ชอบโขลกให้มันละเอียดละเอียดแล้วค่อยไปผัด พริกแกงน่าจะเผ็ด รสชาติน่าจะเข้มข้น เขาเรียกว่าผัดขนุนใส่ใบมะกรูดใส่หมูใส่แคบหมู ค่ะ ถ้าทางเหนือเขาจะใส่น้ำปลาร้านะคะ หรือทางอีสานใช่ไหมคะ ก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งค่ะ ผัดใส่น้ำมันนะคะ นิดนึงเนาะ ให้หมดเลยเสียดาย นะคะ ให้หมดเลยเนาะ เป็นขนุนอ่อนนะคะ ที่เขาเอาไปต้มจนสุกจนเปื่อยแล้ว แล้วเขาก็มาหั่นปอกเปลือกขาย เราก็ซื้อแบบนั้นมาเลย ชอบสะดวกแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำปลากัน ยังไม่ได้ใส่เกลือด้วย ใส่เกลือนิดนึงนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อกี้ชิมพริกแกงมันไม่มีความเค็มเลย ใส่น้ำปลานะคะ ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะได้ผัดทีเดียว นี่คะ อันนี้คือตอนนี้กำลังซักผ้าอยู่นะคะ มันก็จะมีเสียงเครื่องซักผ้ากำลังทำงานอยู่นะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกาค่ะ กลับมาจากที่ทำงานมาทำกับข้าวนะคะ เรียบร้อยเห็นไหมคะ หน้าตาขนุน และเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปผัดกันเนาะ เมื่อกี้ อ๋อ ลืมบอก ใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มความอร่อยนะ แล้วก็ อันนี้แคบหมูค่ะคุณผู้ชม ใส่ไปด้วย เราก็จะ นะคะ เอาไปผัดด้วยกันเลย นี่ เวลาเรากินเราก็จะเจอแคบหมู อร่อยดีค่ะ แล้วเราก็โรยหน้าด้วย อะไรนะ โอเคค่ะคุณผู้ชม มาค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะเราก็เตรียมกระทะนะคะ เปิดไฟแล้ว เปิดแก๊สแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ประมาณ 1-2 ช้อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก น้ำมันที่เราใช้ผัดอะค่ะ พอน้ำมันเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ กระเทียม นี่นะคะ เป็นกระเทียมสับแล้ว เอาหมูลงไปผัดเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ กลัวหมูมันจะไม่สุกก็เลยเอาหมูไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เวลาในการผัดขนุนแป๊บเดียวค่ะ ไม่นานเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เอาขนุนที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ ผัดเลย มีความหอมของมะกรูดนะคะ เครื่องสมุนไพรเราปึ๊บ เสร็จแล้วผัดเลยค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็ชิมรสนะคะ แค่นี้ก็สุกแล้ว ก็กินได้ อยากให้ได้กลิ่นจังเลย หอมมากๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสกัน เพราะว่าหมูก็สุกแล้ว ขนุนก็สุกแล้ว เราแค่ไปผัดให้มันเครื่องแกงมันหอมเท่านั้นเองนะคะ ชิมรสนะคะ ได้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาเพิ่มนะคะ ชิมครั้งแรกไม่เผ็ด แต่พอปั๊บปั๊บความเผ็ดเริ่มมา เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ก็คือหน้าตาของผัดขนุนนะคะ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ รสชาติพริกแกงจัดจ้านนะคะ กินคู่กับผักแอนนะคะ มีแตงกวานะคะ ผักชีต้นหอมนะคะ ต้นหอมกินคู่กับ ผัดขนุนนี่อร่อยมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เมนูผัดขนุนนะคะ ใส่หมูใส่แคบหมูนะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับ Cooking by แม่เจี๊ยบนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ